ซึ่งภิกษุษสามเณรที่อยู่จำพรรษา,น,านี่ครัพรุ่งนี้จะได้อธิษฐานเข้าวพรรษาพรุ่งนี้แหละและพร้อมกันนั้นก็เป็นวันอสานหะคือวันพระพุทธเจ้าเทศนาธรรมจักกับพระวัตนสูตรให้ภิกษุทั้งห้าองค์คือปัญจวคีทั้งห้าองค์ฟังเป็นธรรมเทศนา กันแรกเหตุนั้นพวกเราจึงพากันทำสารหาบูชาแล้วล,ลึกถึงวันนั้นแหละพระพุทธเจ้าท่านตัสรู้เดือนหกเพนคือเดือนหกเพนนะท่านตัดสรูปพอมาเข้าวันสานี้เดือนแปดเพนก็พอดีได้สองเดือนพอดี มาถึงวันนั้นพระองค์จึงเทศนาปัญจวาคีฟังแท้ที่จริงปัญจวาคีนั่นก็เคยเป็นลูกจิตของพระองค์แต่ก่อนเมื่อพระองค์ทําทุกการกิริยาอยู่ปฏิบัติวัฏฐานของปุทธเจ้าของปสิทาราชกุมาเมื่ออย่างเราเปรพีพยนธเจ้าเมื่อพระองค์ทําทุการกากิริยาไม่ใช่คนทางเสร็จแล้ว หนน่ได้ตีตัวออกไปทำกองเพียนผู้เดียวพวกปัญจวัคคีย์ทั้งหลายเห็นพระอ,องค์ลดละทวมเพียรคือทำไม่ถูกมันทานเช่นพระอ,องค์อดเข่าไม่ทานไอ้ไม่อดเข่าจนกระทั่งสู้หอมพระอ,องค์เห็นว่าไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นวันทางกัสรระองค์กลับคืนมาฉัน พวกราปัญจวัคคีย์เห็นพระองค์มากๆจึงหลบเลกหนีไประวงเจึงได้ประกอบควงเพียรอยู่ผพ้ดเดียวได้สาเร็จมาผลนิพพานแล้วจึงมาคิดถึงเรื่องผู้จะได้สําเร็จผู้จะฟังธรรมเทศนานี่ใครน้อจะได้รู้มาผลนิพพานกับเราเนาะใครน้อจะเห็นแจ้งแทง,งตลอดอย่างเรานี้ได้เนาะธรรมะนธรรมะนี้เป็นของลึกละเอียดลือกเอกเิน พิจารณาไปพิจารณาไปถึงอาราธดาบุตรธกาดาบุตรก็ตายเสียแล้วยังเหลือแต่ปัญเจวคีนี่แหละพอจะมีหูตาสว่างพอสมควรพระองค์จึงไดเสด็จไปฝ่ายชีพสนะไม่ได้กระถายวันเพราะเห็นพระองค์กลับคืนมาอีกปัเจววคีรุษสีั้งห้าโน่นมาแล้วนะ คนมากโกมากๆมาแล้วนะมาขยาถอะพวกเราอย่าไปรับตอนเลยเพียงเดพดอดพลุศาสนาแวะแ,แล้วกันพอพระองค์ไปถึงที่ไหนได้อาการุีก็ุจอรับตอนรับรองมดทุกคนเมื่อพระองค์เข้าไปถึงที่พระทับแล้วจึงเทศนาให้ฟังที่แรกกระดือด้าน ไม่ยอมฟังในคนที่สุดพระองค์ก็บอกเราตัดสะล้แล้วเราเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนคำนี้เธอเคยได้ยินไหมเธอทั้งสามทั้งห้าเคยได้ยินไหมเราเคยพูดไหมแต่ก่อนยังค่อยสะดุดใจยังค่อยน้อมใจฟังพระองค์เจ้ายัางเทศนาถึงเรื่องธรรมจัก,กรประวัตะศาสตร นี่เรื่องเป็นมาอย่างนี้วันวันนี้แหละค่ายกับวันนี้แหละที่วันพระองค์จะเทศนาเห็นนั่นเราจึงระลึกถึงพระธรรมเทศนากันแรกที่พระองค์เจ้าตรัสรู้การระลึกถึงนี้ถึงหากเราไม่ได้เห็นอยากเขาไปอินเดียเขาไปเห็นที่พระองค์เจ้าตรัสรู้ กานผู้หากจรลึกคิดถึงพระพุทธเจ้าแล้วทำมะารลึกคิดถึงนั่นนะก็ปรากฏเหมือนกับพระพุทธเจ้าอย่างเทศนาปรากฏอยู่ในนั้นเสียงแววแววปรากฏอยู่ในหัวเกิดปลื้มปีติเกิดอิม่มอกกิมใจอาโมทึ้นมาได้ภาษาทศทาเรื่อมใสเป็นมุนยิ่งใหญ่เราไม่ได้ไปผู้ที่มาได้ไปพอลึกถึงวันนั้นแหละ เราลึกถึงอย่างนั้นเนี่ยอย่างวันนี้และล้ายกับวันพระพุทธเจ้าตัดเทศนาธรรมเทศนาสรรมาจักโพธิสุกันกรแรกแล้วเเกิดความพอใจปุ้มปีสีขึ้นนั่นก็เป็นบุญกุศลเหมือนกันเราไม่ต้องไปเสียเงินที่ทองมากคราวนี้จะเทศนาธรมรมจักให้ฟังเอาจนยออ ธรรมเทศนาที่พระองค์จะเทศนานั้นใจความก็ไม่มีอะไรหรอกอริยสัจสี่นี่แหละคือทุกสมุทยัยทุกหนึ่งสมุทยัยมีโลดหนึ่งมัดหนึ่งมีสี่อย่างนี้พระองค์เจะเทศนาทั้งหมดแต่ว่าพระองค์เทศนานั้น เทศนาตัดเทศเทศนาโดยปริโดยโดย,โดยโอาการสามเรียกว่าปริวัติอาการสี่เรียกปริวัติสามคืออาการสี่น้นไดเก่ดทุกหนึ่งสมุท,ทัยทางนิโรธมรรหนึ่งอันนี้สี่แต่และอันอันนั้น แต่ละอย่างละอย่างนั้นมีปริวัติสามคือหมายความถึงว่าทุกเป็นหนึ่งแล้วเป็นของควรกำหนดมีเป็นสองเราได้กำหนดแล้วนี่เป็นสามเนี่ยการสามอย่างนี้คาว่าทุกเป็นของกำหนดนั่นอย่างไร ทุกคนมีอยู่ในตัวตนทุกคนแล้วจึงว่าควรกําหนดถ้าไม่กําหนดก็อย่างพวกเราเราทั้งหลายนี้แหละทุกทักเท่าไรเท่าไรก็ไม่เห็นไม่เคยเห็นทุกในตัวเห็นทุกในคนอื่นถึงหากทุกในตัวก็จเจ็บหนักพักใหญ่จนกระทั่งนอนเสือกอยู่ก็เสือกกระมอนุนนี้ยก็จะเห็นทุก ถ้พาพอหาจากนั้นไปได้ก็เลยละเลยงช่ไม่เห็นเป็นทุกแต่พระองค์เจ้าพิจารณาจึงว่าควรทนว่างนั้นคำว่าควรนี่ไม่ใช่บงังคับมันเป็นการลำพึงเป็นคำลำพึงคำว่าควรนะควรกำหนดตัวแท้คือว่าให้ จะบังคับให้กำหนดนันก็ไม่ได้จะใช้บังคับก็ไม่ได้ต้องใช้คำว่าควรคือเห็นด้วยตนเองเรียกว่าเรียกว่าควรลำควรควรกำหนดทุกข์เป็นของควรกำหนดทุกข์คืออะไรตั้งแต่เกิดมาทุกคนเกิดอยู่ในท้องของพันมา์ดาก็ทุกข์อยู่แล้ว แต่ว่าไม่รู้จักกวาทุกข์ก็ลองคิดดูเลยคนนอนอยู่ในท้องของเด็กนอนอยู่ในท้องมัรดามันนอนด้ท่าเดียวสิเดือนมาเล้วจ็ดแปดเดือนนี่ก็อ,ออกเพียงข้อออกมามันจะทุกข์จะไม่ทุกข์งไงถ้าหากพวกเราลองดูไปนอนเดี่ยวนี้ลองดูมันจะนอนได้หรือนั้นยังมองเป็นทุกข์ข้อออกมาก็ทุกข์ ง่ายเติบโตมาก็เป็นทุกข์จนทุกข์วันนี้ี่ก็เป็นทุกข์เรานั่งอยู่ก็เป็นทุกข์นอนก็เป็นทุกข์ยืนก็เป็นทุกข์เดินก็เป็นทุกข์จึงว่าเป็นของควรกำหนดโดยแท้แต่เราไม่คิดไม่คำนึงถึงจึงคอยประมาทมัวมาทุกข์เป็นของกำหนดอย่างนี้แต่ว่าเรา ละเลิงเสียจิ่งประมาทพระพุทธเจ้าวะพระองค์ได้ทํามาแล้วเดียวว่าทุกพระองค์เลยควรกาหนดนั่นเป็นอันหนึง่งพระองค์ได้กําหนดแล้ว่านี่กําหนดแล้วเรียบร้อยแล้วคือว่ากําหนดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นทุกอย่างนั้นชัดเจน,เจนแจน่มแจ้งทุกเมื่อเห็นแจ้งเห็นจริงด้วยตนเอง ถึงแม้จะมีทุกข์เกิดขึ้นมาพระองค์เจ้่กวอยู่้วยความพิจารณาอยู่้วยปัญญาปัจนาของพวกใครๆก็ทุกทุกคนไม่มีใครจะเลื่อนหรอทุกข์อันนี้ของโลกมันเป็นอย่อย่างนั้นพระองค์ยังมาเกิดขึ้นมาแล้วมีแต่ทุกข์เท่านั้นนะเกิดขึ้นมาแล้วกันดับไปทุกข์นั้นดับไปแล้วทุกข์อื่นเกิดขึ้นมาอีกแล้วก็ทุกนั้นก็ดับไป มันดับไปด้วยอาการอย่างไรคือนั่งมันทุกข์แล้วคราวนี้นก็เปลี่ยนนิยาวด้วค่อยเบาบางไปนิดหน่อยอันทุกข์นั่งอันหายดับไปพอยืนทุกข์นันกลับขึ้นมาอีกจนจะไม่ใช่ทุกข์นั่งทุกข์เดินเดินทุกข์ยืนพอยืนนั้นมันเหนื่อยก็เดินไปอีกก้าวไปอีกทุกข์ยืนนั่น หายไปแล้วทุกเดินแลกลับมาอีกอย่างนี้เวียนไปเวียนมาทั้งยี่อยบกว่าทั้งสีงน่นะอยู่ตลอดเวลานี่พระองค์เจ้าได้พระองค์ได้กำหนดแล้วทุกเรื่องของกำหนดเราได้กำหนดแล้วนี่ยังเรียกว่าอาการสักสมุติไทยแ้วกานี้ สมุทัยนะั่นคือเหตุได้เกิดทุกอะไรก็ตามเถอะมันมีเหตุมันจะเคยเปลนทุกมันก็มีเหตุยันเคยมีเหตุมีผลทังนทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีผลทั้งนั้นในโลกนี้มีเหตุมีผลทุย่ทั้งนั้นเรงต้อง,งตามสืบสวนหาเหตุข,ของทุกคือตัวสมุทยัยอย่างเราต้องการ อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นยังค่อยค้นขวายหาค้นขวายหาเนี่ยก็ต้องเดือดร้อนเป็นทุกข์ได้บ้างไม่ได้บ้างถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเศร้าสศกเสียใจเดือดร้อนวุ่นวายมันนั่นเรียกว่ามันประสบเรียกว่าเหตุให้เกิดทุกข์คือความอยาก พค์เรียกว่ายาอย่างตัณหาปุ๋ยเรียกว่าตัณหาสามกามาตัณหาเพราะตัณหาตัวตัณหาไม่นอกเหนือจากสามประการนี้คนเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาอยู่อยู่ด้วยกามเกิดด้วยกามจิตกามนอนอยู่ในกามนั่งอยู่ในกาม คือรูปเสียงกลิ่นรสโภชภะธรรมอารมณ์ไม่หนีจากนี้ทั้งนั้นผู้ใดเกิดมาต้องวุ่นอยู่กับของพวกนี้แหละเดือดร้อนอับของพวกนี้แหละเรียกว่าตัณหาคือมันคล้องมันติดไม่ไปไม่หลุดไปไม่พน้นเรียกว่าตัณหาสามกามาตัญหา ภาวะตัณหาความอยากเป็นอยากดีอยากมีอยากอะไรต่างๆความอยากเรียกว่าภาวะตัณหาที่ภาวะตัณหาความไม่อยากเป็นก็เดือดร้อนเป็นทุกข์อีกเหมือนกันไม่ใช่อยากเป็นนี่ค่อยเดือดร้อนความไม่อยากเป็นไม่อยากมีนั่นก็เดือดร้อนอีกเหมือนกันไม่คนจากนี้ถ้าใน,นว่าสม,มุทยัย เป็นของควนละในสมุทยัยทุกเร่งของควรละเราได้ละแล้วสมุทยัยเป็นของควรละควรทิ้งเราได้ทิ้งแล้วสมุทัยเป็นของละได้ทุกละไม่ได้ ถึงพระอ,องค์เจ้จะพิจารณาเห็นทุกขกละไม่ได้เหมือนกับเราทั้งหลายนี่แหละมันทั้งนี้อยู่อย่างนั้นติดตัวอย่างนั้นถ้าหากว่ามีรูปกายในตาบไหนมันก็ต้องมีติดอยู่ตับนะพระอ,องค์เจ้าไม่เป็นทุกขเพราะเหตุที่เห็นเป็นทุกขที่ว่าพระอ,องค์ได,ได้ได้กำหนดแล้ว่ันบอกว่าได้กำหนดแล้ว สมุทรไทยเป็นของคนละเราได้ล่าแล้วสมุทรไทยเป็นของคนละหนึ่งเราได้ล่าแลว้วหนึ่งสมุทรไทยหนึ่งเป็นของคนละเราได้ล่าแล้วเป็นสามเหมือนกันอย่างควอมอยากลองดูลองคิดดูก็แล้วกันเราอยากได้โน่นอยากนี่สะลบได้เราไม่เอาละทิ้งเลยปล่อยวางเลย ทะดได้จริงๆน,นั่นแหละสมุทัยของคนละเดินละแล้วนิโลดเั่นของคน,นทำให้แจ้งทำให้แจ้งเราทำให้แจ้งแล้วคำว่านิโรธนั้นคือความดับทุกข์เมื่อเราเห็นตัวสมุทย เราละาสมุทยัยมันก็เป็นนั้นว่านีโรแล้วควรทําให้แจ้งเราทําให้แจ้งแล้วเป็นความควรทําให้แจ้งเราทําให้แจ้งแล้วเมื่อล่าสมุทัยก็เป็นนิโรธนี้มรรคเป็นของควรเจริญเราได้เจริญแล้วมรรคนั่นคือสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องเป็นตัวแรก ถ้ามาทิฏฐี่ตัวเดียวเท่านั้นห่ะเป็นมัดแปดเลยถ้าความเห็นชอบแล้วนะความเห็นชอบแล้วก็เ,เป็นว่าถูกทั้งแปดอย่างท่านเดียงว,ว่ามัดทั้งแปดมันรวมอันเดียวกันรวมลงเป็นหนึ่ง ถ้าถ้าจิตรวมลงไปเป็นหนึ่งแล้วมัดแต่ตัวเดียวนั่นแหละที่จะทําจิตได้เป็นหนึ่งข้อสมาธิครูกมเห็นชอบสมาธิทีสมาจัณกโปสมาวาจาร,รสมา,รสมา,รสมารกรรมโตวรวมมันมดัดสมาด้วยกันเท่งนั้นอะไรๆมดัดรวมมาทีเดียวท่านเรียกว่า ปริวัติสามอาการไอท่านเรียกว่าอาการชิศชิศสองปริวัติสามอาการทิศสองคือมีสี่แล้วก็แต่และอันอั้นนั้นมีปริวัติสามจึงรวมเป็นทิศสองปริวัติสามอาการทิศสองนี้รวมเป็นทำในทำในขณะเดียว ทนในจิตในขณะเดียวท่นวานั้นะครไม่ต้องไปทํามันทุกแล้วสมุทัยรลดมากไม่ต้องไปทำอีกแั้นรวมเห็นในขณะเดียวเลยยากอยู่คนที่เราไม่ได้พิจนารณาพูดอย่างนี้ยากยากที่จะเข้าใจแต่พูดกันง่ายว่าอย่างว่าเราเห็นทุกเมื่เห็นทุกแล้ว ความเห็นทุกนั่นนะ่ะเป็นสมาธิถี่แล้วนะ่ะเห็นทุกนั่นนะ่ะเรียกว่าล่าจงรูปไทยแล้วมันเป็นนิโรธล่าจงรไทยนะี่เป็นนิโรธความที่เห็นเห็นชอบตัวเดียวนั่นนะ่ะเลยเป็นนันเดียวกันหมดเว่าธรรมจิตในขณะเดียวกันนี่แหละที่ท่านเทศนา ถึงเรื่องอิทยาศาสตร์ตจะทำทั้งสีในปัญเจ้าคีนั้นมีเนื้อความสรุปรวมลงเพียงแค่นี้เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาได้ฟังทำมาจากประวัติสูตรโดยย่อๆให้น้อมเข้ามาในตัวของเรามาพิจารณาในตัวของเรานี้อย่าได้ส่งออกไปหาคนอื่นสิ่งอ,อื่น ภายนอกจากตัวของเราทุก,ก็อยู่ในตัวของเรานี่ทั้งหมดนใชยกันในตัวของเรานี่โลกอยู่ในตัวของเราี่มรรคก็นในตัวของเรานี้อยู่ในนี้เราหมดเรื่องพระพุทธศาสนาสอนให้เข้ามาในทีน่นี้ไม่ได้สอนออกไปนอกสอนกั้วอังโควงออกไปนอกนั้นไม่ใช่ศาสนามันเป็นโลกขั้นสอนถามสอนพุทธศาสนาต้องสอนเข้ามาในที่นี้ทั้งหมด มเมื่อเราเห็นทุกข์ตรงประเทศไทยโนนดมัตชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วเราเป็นผู้ถึงซึ่งธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วพระอัญญาควรในญ,ญาติท่านจังจองทรงแสดงว่ารู้แล้วอัญญาควรนญ,ญารู้แล้วเห็นแล้วเห็ุทาแล้วเห็นคืออะไร ทำามาจะขุงคือว่าตาคือดวงตาดวงตาเห็นธรรมคือมหมายถึงว่าเห็นภายนอกภายในภายนอกนั้นเห็นด้วยตาอย่างที่เล่าไว้ฟังนี่แหละตัวของเราเป็นก้อนทุกข์เรียกว่าเห็นด้วยตาถ้าเห็นด้วยตาแล้วก็ทางภายในใจก็เห็นชัดด้วยใจนั่นเรียกว่าเห็นภายนอกภายใน ปัญญากนทั้ยาทำไม่ใขุมวิทปานี้เกิดขึ้นแล้วความรู้วันนั้นเห็นชัดขึ้นมาในวตนเองนะแล้วก็ปัญญาทปาที่านี้ปัญญารู้รอบรูทั่วมดทุกสิ่งทุกอย่างวิชาทปาทีา่รู้แจ้งเห็นจริงทุกสิ่งทุกประการอันเดียวกันนั้นเนี่ยทำไมจะขุมก้อนเดียวกันน,ญญนั้นเนี่ะปัญญากันเดียวกันวิชากันเดียวนั้น อะโลโกไม่มีเครื่องปกปิดในโลกอันนี้จะจะปกปิดอะไรอีกตัวของเราก็เป็นอย่างนั้นตัวคนอื่นก็เป็นอย่างนั้นใครๆทั้งมหมดเป็นอย่างนั้นมันจะปกปิดที่ไหนมันก็เห็นหมดเสิจังว่าโอโลโกทป่าทีแปลว่าไม่มีโลกเพื่อมันเป็นธรรมทั้งหมดเห็นแจ้งไปจักด้วยกันทั้งหมด เราพากันฟังเทศฟังธรรมมีอะไรบ้างก็เห็นเห็นกับท่านพอลังลางบ้างไหมชัดเจนในใจของเราบ้างไหมให้ส่องอภายในกันเมื่อว่าเห็นในใจของตนร,รู้แจ้งเห็นในใจของตนอย่างอธิบายมานนี้ได้จงพาการรักษาความสงบ พกลมสมาธินั้นเลยให้แม่ให้แน่นหนาน่าจงใช้ปัญญานั่นแหละไม่ใช่ใช้ปัญญาดอื่นหรอกปัญญาที่เกิดนั่นแหละเกิดจากนั้นน่ะอย่าไปเห็นอื่นเลยเห็นเทวตรเทตานิพพมเห็นสวรรค์น,นิพพานอย่าไปเห็นมาเลยของนั้นเห็นไว้ใช่ของตัวของเราน้องเห็นเนื่อของตัวของเรานี่อย่าที่อธิบายให้ฟังนี่ชัดเจนในรักษานันไว้ เนี่ยที่แสดงมาก็สมควรเดือกาลเวลา<ม>เดือดดาล